สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ
หมออีกหรือเปล่าเนาะ
ไปทำธุระ
คนละครึ่งนะ ป้าไปทางโน้นเสือมาทางนี้
เสือลุงถาม
ป้าน่าจะวันที่4ครับลุง
อ้าว
ไปเหรอ
เอาเร่งเด้อเร่งเด้อบ่พอเดี๋ยว
ไปเหรอเสือ เสือจะกลับสุรินทร์
ผมงอกเหรอ
อ่ะ อุ้ย
ไฮไลท์เปล่า
เฮ้ย
งอกเหรอ
ใครมาส่งอะไรเอ้ย
KBD
อะไรนะคะ
คุณกาวเอามาแล้วนู่นน่ะ
ปูนกาวมาเป็นรถตู้เลยเหรอลุง
น้ำยา
น้ำยาอีหยัง
บริษัท
ผู้บุญขนส่ง
โอ้ยานแมนอยู่ยาน
ด่วนยาลุยสารยา
ยัน
ต้นเลย
ทางมันปั้นพญานาค
ปูนปั้นเหรอ
น้ำยาปั้น
รับส่งพัสดุ ภาคอีสาน
โอ้สูงสูง
มาแล้วเหรอ
สูง
เรา ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
นี่นะคะก็
วันนี้ก็มี
ตอนนี้นะคะป้าไทยบ้านกับเสือนะคะ ก็ผสมปูนนะคะ
มั่ว
ไปรษณีย์ไทยก็มีเลย
อะไรนะ
ไอ้
ไปรษณีย์ไทยจำกัดเลย
ชอบแอบอ้างไอ้บอกว่าของ จากไปรษณีย์ไทยแอบอ้าง แล้วก็บอกว่าติดต่อเราไม่ได้บริษัท
ใช่
เราไม่ได้สั่ง
อ๋อทางนั้นไม่ใช่
เอ้ยลุงน้ำยาบ้าลุง
ต้นไม้
ฮะ
มาก็งานรอ
ปลูกต้นไม้อะไร อ๋อ ต้นแพเซี่ยงไฮ้นะ ปลูกไว้เสียบเสียบ
สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันในช่วงยามแลงนะ
ปวดหลัง
เราก็ยังอยู่หน้างานนะครับผสมปูนนะ อันนี้ก็สับเปลี่ยนกันนะเปลี่ยนกะนะเปลี่ยนกะ
ขอบคุณครับพี่
ก็ อันนี้เป็นทีมสีเหลืองนะครับ เปลี่ยนกะเมื่อกี้ทีมสีน้ำเงินนะ
เดี๋ยวทีมสีน้ำเงิน
ทีมสีน้ำเงินมีพ่อฟื้นกับ
น้องนก พี่ฝากด้วยนะ
นะ
8 นาทีแล้วก็
ทีมสีเหลืองนี้
ทีมสีเขียวอยู่แผนกต่างหากเลย
ทีมสีเขียวเนี่ยอยู่ฝั่งแรกอยู่คนเดียว
อยู่แผนกคนเดียวเลย ปูนกาวคนเดียว
ปูนกาวคนเดียว
ใช่ค่ะ
เอาพี่นาทีไป
เพราะว่าปูนกาวคือทำแล้วก็โอ้โห
สบาย
เฮ้
อะไรคะบอส
พี่เฟื่องเอาไว้ให้ถุงหนึ่งนะแม่เพิ่นบอก
เสร็จแล้วหัวหน้าค่อยโอ้สุดยอดวัน
เอาเลยยิบ
ส้มผัก
ไม่ธรรมดา
เอาไว้กับน้องนุ๊กก็ได้
อันนี้ใช่ไหม
ใช่แกบอกว่าให้หยิบเอาถุง
ไม่วันนี้
แกให้อันนี้โซนพ่อฟื้น
อันนู้น2 วันอันนี้วันเดียวเสร็จเลยดิ
ไม่เป็นไรไปหยิบ
เดี๋ยวไปไว้จักรยาน
ขึ้นมาเนี่ย
คือวันนี้แปลว่าอะไรคือวันนี้แปลว่าอะไร คือวันนี้แปลว่าอะไร
จุดมันเฮียนก็คือแกไม่กล้า
แกไม่กล้าเอาคือวันนี้แกไม่กล้า
ให้แกใส่ถุงไว้ตรงนี้เลย
ชมผัก
แม่แกแต่งส้มผัก
ผักแกซื้อประจำ
ส้มผักเทศบอก
เนี่ยผักอันนี้ผักกาดดอง
อร่อยนะ
อร่อยนะบอสกินไหม
เอาโลผู้ใดอยาก
บะมักผัก
บอสบอก
บะมักผัก
นะมาพัก
นู้นไปแขวนให้ซ้อนแขวนตรงนั้นแกเลยเดี๋ยวแกลืม
พ่อฟื้นแผน
กินกับน้ำพริก
ก็
หนูก็จะไปกินกับน้ำพริก
กินกับน้ำพริกจ้ะ ถึงได้สะได้สวย
นี่ไง
นี่
เขาใส่ชูรส
เย็นเลย
แม่นครับ
ชูรสกินได้ไม่เป็นไรไม่ได้กินเยอะนานๆกินที จ้ะเหมือนนมอย่างเงี้ย เราให้กินได้อยู่แต่อย่าไปกินคือหนูไม่ได้กินทุกวันอยู่แล้วพวกนมอ่ะ นาน
เหมือนสีจะได้แล้วนะพี่เสือน่าจะใส่น้ำสีมันเหมือนเข้ากัน
พอแล้ว
พอแล้
โอเคนะโอเค
ว เกินพอ
เอาเครื่องนึงซะก่อนนะ กำลังรอ รอปูน
รอปูนลุงรอปูนแล้วพี่เสือ ผสมปูนด่วนเลย
แล้ว
รอแล้วนะ
รอแล้วแต่ทำไมขาดช่วงขั้นบันไดที่9
ผู้หายไปไหน
ทำไมมาขาดช่วงบันไดที่9
เดี๋ยวผู้พี่แอนหน่อย
จ้าจ้าเอาเลยเพราะของพี่ผสมเสร็จแล้วไง
โอ้ทีมสีเหลืองแพ้แล้ว
เย้
ทำอะไรก็ให้รอตลอด
ลุงก็จะได้พักด้วยไง
ไม่ลุงไม่พักเพราะลุงมองไปบันไดนั้นอีกแล้ว
โอ้โหเพราะว่า
ไม่เสร็จไม่เลิก
ลุงก็จะไปทางโน้นน่ะ ก็ไม่หยุดอีกนะ
ลุงบอกว่าถ้าใครออกจากตรงนี้ไปโดนกดรายงานช่องแรกเลยช่องใหญ่
ไม่เสร็จไม่เลิก
บอส ถึงจะกดรายงานบอสคนแรก
ที่ใครนะที่มาเด้อเขาทำที่คอยเจอดิ
ไม่ลุงเป็นเซล
นั่นเพิ่งแล้ว
บ่เล่นก็บ่ได้มันจักหน่อยก็ฮอด
ไม่เลิกครับลุงพลบอกแล้วนะครับ คนปูเองนี่ตรงเบี้ยนะพี่นะ
นี้ก็เป็นกระบะสุดท้าย
ยังดีได้ในมื้อนี้ได้นี่มื้อเดียว
มือเดียว
วันเดียวอันนั้น2 วันนั่นน่ะด้านนู้น
มือ2 วันนี่วันเดียวไม่ทำวันเดียวด้วยนี่
วันนี้เรากินข้าวมื้อเดียวกัน
สายแปดนะบอส
ฮะ
สายแปดเพิ่งมา
แม่เพิ่งมาบอก
สายแปดเพิ่งมา
ปกติ2 วันนี่นี่วันเดียวนี่
สายแปดมันน้อยอยู่วันนี้ถ้าสาย
พรุ่งนี้ก็ขึ้นนู้นต่อเลย
ไม่เสร็จ
วันนี้ก็ขึ้นนู้นต่อเลย
ใช่
พอดีเวลาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ถ้าไม่มี
ลุงพลบอกแล้วว่าไม่เสร็จไม่เลิกนะครับ โอ้โหพี่เสือสุดยอดนะครับเนี่ย พี่เสือธรรมดานี่ครับ
ลาแล้วพรุ่งนี้
ต้องฝากงานไว้ก่อน
บอสถามเลย
พี่เสือไปไหน พี่เสือพรุ่งนี้ไปไหน
ต้องบอกสีนะ
อ๋อพี่เสือก็จะไปอีกแล้วเหรอ
ลาแล้วจำปาดง
แล้วเหรอ ลาไปทีละคนทีละคนนะไม่ได้
กลับบ้านปีใหม่บอก
ไม่ใช่เหรอ
ครับผม
โอ้
คุณแม่
ที่นี่เขามีจัดปีใหม่ดิผมจัดปีใหม่อยู่จำปาดงดิ เออ
ไปก็หมดเลย
มาหาญาติ ฮะ อ๋อ ครับ เอาแล้วพี่นะ เสือไปแล้วนะครับตอนเช้าก็ไม่มี ตอนเช้าผมตื่นมาต้องดูคลิปพี่เสือก่อนแล้วคลิปพี่เสือก่อนคนแรกเลย เอาพี่สาวตอนเช้ามานี่6 โมง 7 โมงพี่เสือมาแล้วเพราะพี่เสือแกถ่ายมุมสวยๆให้ดู ดอกไม้นะครับ ถ้าอยากดูโลกสวยต้องไปช่องพี่เสือ ถ้าอยากดูสายฟ้าต้องมาช่องค่อย เช้ามาแกก็จะถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรแกสวยได้ถ่ายสวยได้เช้ามาแกถ่ายแล้ว ผมก็เข้าตอนเช้าตื่นเช้ามาก็กินกาแฟก่อนก็มาดูคลิปพี่เสือไลฟ์พี่เสือ แต่ไม่เข้ามาคอมเมนต์นะซุ่ม
ซุ่ม
แต่กดไลค์ทุกไลค์ดิ เออ พี่เสือมาบ้าก็โอ้โห เช้าอยู่คลิปใครอ่ะ
แล้วพอฟื้น
ไม่มีใครแล้วไม่มี
ก็ปืนถ่ายอะไรก็ไม่รู้
ถ่ายไปเลย
ถ่ายทุ่งนาถ่ายต้นไม้ไม่ได้มาถ่ายวิว
แกวิ่งแกก็เอาโทรศัพท์ไปด้วย
เออ เอาปืนค่อย
ถ่ายไปหมด
ถ่ายหมด ถ่ายพื้นที่เลย
ถ่ายไปหมด
ถ่ายไปหมด
ไปหมดก็ฟื้นไลฟ์สด
ผลไม้ทุกต้น รู้หมดนะคะ FC ต้องสงสัยเลยนะคะ
น้ำไหลโอ้ยเจ็บไรเอ้ยบาทให้น้ำครับบาทนี่
ลุงบอกว่าอย่าใส่น้ำไหล แห้งเลย เธอแบบกากๆนะ
เอาทั้งแห้งนี่ก่อนทั้งแห้ง
ทำแบบแห้งๆ
นี่นะได้อยู่
นี่ทางนี้
อ่ะ ฝากด้วยเด้อคุณลุงเดี๋ยวหนูพาช่างไปปลูกต้นไม้ก่อน
ไปไหนก็ไป
ไม่หนูผสมปูนเสร็จแล้วค่ะผสมปูนให้แล้ว
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับพี่เองครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ล้อหลุด
เรียบร้อยครับ
เอาไปให้เขาใช้น็อตให้น็อตรุดบ่รู้เรื่อง วิธีกี้ แพงเนี่ย
แพงบอก
แพงแพง
แพงเขาไม่ขาย
เออ
ไม่ขายอีกซ้ำ
แพงแพงเคยลุงจิมเคยถามแล้ว
ถอดออกเลย นั่น
โอ้ร้อนเลยรถเรา
บอสก็มามองของบอส
ในบ้านมาเลยเด้อปูนกาวผสมแล้ว
อยู่นะคะ
วันนี้ก็เสร็จแล้ว ไวจริงๆ ฝั่งนู้น2 วัน
ฝาก TP Skin TP Coffee TP โกโก้ซ่องปู่ปาริจิตนะคะ ที่ LINE @TP Skin Official และอย่าลืม
ฮะ
สั่งในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สายสาม